ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 1.2 คิวนะฮะลูกค้าครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดนะฮะตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่าย KOMATSU เลยมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA100 รุ่น 8 นั่นเองนะครับนี่เป็นรุ่น 8 นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยรุ่น 8 นี้เนี่ยจะใหม่กว่ารถบ้านเราเนี่ยไปอีก 2 รุ่นนะครับเพราะว่าตัวที่ใหม่ที่สุดที่บ้านเราจำหน่ายอยู่เนี่ยยังเป็นแค่ตัวรุ่น 6 เท่านั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น 8 นะฮะแน่นอน 7 8 ใหม่กว่า 2 รุ่นนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะมีความโค้งมนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะดูบึกบึนดูเท่ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่สวยๆหล่อๆเลยนะครับตัวนี้นะครับยางนี่ดอกนี่ยังใช้ได้กันอีกยาวนะครับพวกนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านหลังพัดลมไฮดรอลิกนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นระบบไฮดรอลิกอย่างที่ได้บอกไปนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเริ่มใช้งานกันมาตั้งแต่รุ่น 5 แล้วนะครับความเร็วรอบของเขานะฮะจะหมุนเร็วขึ้น auto ตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องมีสายพานนะฮะมาคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยแยกเป็นปั๊มมอเตอร์ auto ออกมาอีกลูกหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4D95L นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ ครับอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตานะครับลูกค้าครับในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดดูในส่วนของสภาพหัวฉีดของเขาให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะ ชึบ นะครับชึบนี่นะฮะ นะครับแห้งดีทั้งสองฝั่งเลยนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่แล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางขนาดยางของเขานะฮะตัวนี้ก็ตามไซส์ W100 เลยเขาจะมาเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะของตัว W100 แบบนี้นะครับนี่สวยๆนะครับแขนเขินนี่รอยร้าวรอยดำไม่มีนะฮะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มเนื้อเดียวแบบนี้เลยรอยฉีกขาดรอยทะลุของตัวเนื้อบุ้งกี่เนี่ยไม่มีนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ตามไซส์รถตักไซส์เล็กที่เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะซึ่งแน่นอนการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะง่ายกว่ารุ่นเก่าๆมากๆนะฮะลูกค้าครับเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์1 2 3 4แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็มาแห้งๆดีปกติเลยนะจุดรั่วซึมตัวนี้เนี่ยไม่มีนะฮะลูกค้าครับแห้งๆดีปกติเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับลูกค้าครับชิปนี่นะฮะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในของเขานะฮะเบาะนี้หุ้มพลาสติกมาให้ด้วยนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้นะครับนี่หน้าจอของเขานะฮะก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่หน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายมากๆนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเจ้าตัวนี้นะก็มาเย็นพร้อมลุยเลยนะเอาไปเนี่ยลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับนี่ control ก็จะเป็น control เดียวแบบนี้ตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับขึ้นลงซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูกันนิดนึงนะครับนี่ กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆชิวๆนะฮะตัวนี้นะครับจังหวะการยกแขนขึ้นลงนะฮะก็ปูดปาร์ตนิ่มนะฮะไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่ control นิ่มมากนะผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้นะฮะอยากให้บอกไปการใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยผลักหน้าผลักหลังแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะครับพวกนี้นะฮะลักษณะการใช้งานเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque นิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยถ้าเราใส่เกียร์ปุ๊บรถจะไหลทันทีนะฮะแต่ว่าพวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่นะฮะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะชะลอความเร็วหรือว่าเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งปุ๊บนะฮะปึ๊บผ่อนคันเร่งนะฮะยกเท้าออกเขาจะเบรกไปเองแบบนี้นะครับอันนี้คือระบบของเขานะฮะไม่ใช่การเบรกติดแต่อย่างใดนะครับเป็นระบบของเขาซึ่งระบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าช่วยเราได้เยอะมากๆถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะลูกค้าครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้งานขาเนี่ยแค่ข้างเดียวนะครับเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนแค่นี้นะฮะข้างเดียวขับสบายๆทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับอันนี้ข้อดีของเขาแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเกียร์ปั๊มก็คือแน่นอน speed ต้นความแรงความไวในการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยคือของขึ้นชื่อมากๆนะฮะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับแบบนี้นะฮะปื๊ดนะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บแทบไม่ต้องรอรอบเลยแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อสุดนะฮะขับมันขับไวขับสนุกนะฮะตัวนี้นะครับนี่เอาไปในติดใจแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว WA100 รุ่น 8 คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 8 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับผมได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มเอยนะฮะเครื่องเอยตัวเดินเกียร์เอยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้กับตัว KOMATSU WA100 รุ่น 8 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ